สวัสดีครับ พบกับบอลทางช่อง BP CALADIUM นะครับ วันนี้วันหยุดนะครับ บอลมาอัปเดตบอนสีสวยๆให้เพื่อนๆในช่องรับชมกันนะครับผมนะ สนใจบอนสีบอลนะติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง แปด สอง เจ็ด ห้า สอง นะครับ หรือ ไอ ดี ไลน์ Blackball เก้า นะครับ เดี๋ยวบอลขึ้นไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอของบอลนะครับผมนะ พิกัดสวนบอลอยู่ตำบลบางเดื่อ อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานีนะครับ เป็นสวนเล็กๆนะครับผมนะ มีบอนสีจำนวนไม่มากนะครับผม แล้วก็วันนี้พาเพื่อนๆมารับชมนะครับว่าบอลมีต้นไหนมาแบ่งปันเพื่อนๆได้นะครับ มีทั้งกระถางห้าแล้วก็กระถางสี่นะครับผมนะ แต่ช่วงนี้ไม้ กำลังโตนะไม้กำลังโตนะครับ มีมาแบ่งยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ มาตู้นี้นะครับ ตู้นี้นะ บอลมีมาแบ่งนะครับ เดี๋ยวบอลลองดูนะครับ ชอบมากๆนะครับ อันนี้น่าจะแผงออกมาด้วยนะครับผม น่าจะแผงออกมานะครับสำหรับต้นนี้นะครับ เป็นทศกัณฐ์หน้าทองนะครับ แต่เป็น ติดที่เป็นน้ำตาลนะครับ ปกติเขาจะเป็นสีแดงๆนะครับผม สีแดงๆเขียวๆนะครับ แต่นี้คือเป็น เม็ดเป็นสีแดงนะครับผม แล้วก็ สีขาวจะจมลงไปนะครับ แล้วก็ป้ายเหลืองแบบสวยมากนะครับ มันว่าจะตั้งแม่ไว้ต้นหนึ่งนะ นี่นะ เผื่อใครชอบนะครับผมนะ เผื่อใครชอบนะ อันนี้อยู่ในกระถางสี่นิ้วนะครับผม แต่ล้นกระถางแบบ มากๆนะ บอลแบ่งให้อยู่ที่ ต้นละ เอาไปนะครับผม บอลให้นะครับ ต้นละ สี่ร้อยบาทนะครับ สี่ร้อยบาทนะ เป็นไม้ไซส์ใหญ่แล้วนะ แล้วก็หน้าสวยนะครับ หน้าสวยนะ อ่า ต้นที่หนึ่งนะครับ คือเก็บได้เลยนะ เพราะว่า เป็นหน้าแดงนะ นี่นะครับ ต้นที่หนึ่งสวย ต้นที่สองก็สวยมาก นี่นะครับ นี่นะครับ เนี่ย หน้าใหม่คือแบบ สวยเลยนะครับ ใบนี้อาจจะไหม้นิดนึงนะ นะครับ นี่ นะครับ ต้นนี้สวยมากนะครับ เนี่ยแบ่งต้นละสี่ร้อยนะครับ เผื่อใครสนใจนะ ทศกัณฐ์หน้าทองนะครับผม ทศกัณฐ์หน้าทองนะ มี มีหน้าสวยๆมาแค่สองต้นนะครับ ที่เหลือเขาจะเป็นหน้าเขียวๆบอลให้ดูก่อนนะ เผื่อใครงบน้อยนะ หน้าเขียวบอลแบ่งให้นะ นี่ นะครับ เนี่ยนะครับ ต้นนี้นะครับ นี่ หน้าเขาแบบต่างกับต้นเมื่อกี้ที่บอลถ่ายนะครับ เนี่ยเขาจะเป็นสีเขียว แล้วก็ป้ายเหลืองนะครับ ต้นนี้นะครับ นี่แบบนี้เลย แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือหน้าสวยมากนะครับ บอลมีมาแบ่งสองต้นนะ ใครชอบนะครับ ต้นที่หนึ่งกดรับได้เลยนะ บอลให้ดูอีกทีหนึ่งนะ เพราะว่าน้องสวยจริงนะครับ น้องสวยมากนะครับ แต่ต้นที่สองนะ ต้นละสี่ร้อยบาทนะครับผม ต้นละสี่ร้อยบาทนะ เป็นบอนที่ ไม่แน่ใจว่าแผงออกมาด้วยหรือเปล่านะครับผมต้องรอดูนะเพราะว่าใครได้รับไปเนี่ยอาจจะได้บอนแผงๆไปอีกก็ได้นะครับผมนะต้นนี้น้องมีชื่อว่าเหลืองก้านตองนะเหลืองก้านตองนะครับผมนะต้นนี้เป็นไม้เหลืองนะครับโตขึ้นเม็ดขาวๆนี่ก็เขาจะเป็นสีชมพูนะครับผมเม็ดขาวๆจะเป็นสีชมพูนะบอลแบ่งอยู่ที่ ขอสองร้อยห้าสิบบาทนะครับเหลืองก้านตองนะขอสองร้อยห้าสิบบาทนะครับนะเป็นไม้สวยนะครับ นะมีอันนี้หน้าแดงนะครับผมใครยังไม่มีหน้าแดงนี่คือต้องเก็บนะนะสำหรับทองสยามนะครับหน้าแดงๆนะฉ่ำกว่าในกล้องอีกนะนะโหต้นนี้สวยมากนะครับผมนะบอลแบ่งอยู่ที่อ่าต้นนี้ขอสองร้อยนะครับเป็นไซส์ล้นกระถางแล้วนะครับผมหน้าแดงมากนะครับเนี่ยบอลให้ดูก่อนนะมันมันล่มนะครับเนี่ยนะทองสยามนะครับน้องไม่ชื่อว่าทองสยามนะบอลมีอ่าต้นนี้ปล่อยได้นะครับผมไซส์ใหญ่แล้ว สำหรับนี่นะครับเจ้าเทวาอภิรักษ์นะครับเทวาอภิรักษ์นะ โอ้ต้นนี้สวยมากนะครับ ต้นนี้สวยมากนะครับป้ายเหลืองแบบสวยเป็นบอนที่ทำยากนะครับผมกว่าจะได้แบบเหลืองๆออกมานะแต่ละต้นนะครับผมนะสำหรับเทวาอภิรักษ์นะต้นนี้บอลขออยู่ที่ อืมไซส์นี้ขออยู่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับโตมาก็จะเป็นดำเหลืองนะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนี่เทวาอภิรักษ์นะ นะสวยมากนะครับผมอ่าบอลมีกู๊ดลัก ใครชอบนะครับกู๊ดลักนะกู๊ดลักโตมาสวยนะนี่บอลขึ้นเดี๋ยวบอลขึ้นต้นแม่ให้ดูนะครับกู๊ดลักว่าโตมาสวยมากนะครับ ต้นนี้บอลขออยู่ที่ เอ่อเอาราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทพอนะครับผมนะยังเป็นไม้ที่มีจำนวนน้อยมากๆนะครับในตลาดนะครับกู๊ดลักนะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับเป็นมีดแรกของที่สวนด้วยนะครับผมนะนี่ต้นที่หนึ่งนะครับ เหมือนมันมีกระถางใหญ่อยู่ด้วยนะครับผมกุดลักนะแต่บอลปล่อยให้หนึ่งต้นก่อนนะครับใครใครยังไม่มีเก็บได้เก็บเลยนะครับผมนะกุดลักนี่บอลชอบมากๆนะครับอันนี้เป็น อ่าปีศาจใบลูกตาลนะครับเนี่ยเป็นใบลูกตาลนะเนี่ยเปิดมาเริ่มด่างสวยแล้วนะครับผม นะครับเป็นบอนใบลูกตาลนะครับเขายังขายราคาดีอยู่นะครับบอลแบ่งให้สองร้อยห้าสิบบาทพอนะครับเอาไปเลี้ยงกันนะครับหลอดใหม่มาก็ด่างนะครับนี่ นะครับ อันนี้ใบลูกตาลนะแต่เป็นหน้าปัจจุบันก็มีนะครับหน้านี้ก็สวยนี่ หน้านี้จะเป็นหน้าหน้าปัจจุบันเขาจะเป็นแดงๆนะครับอันนี้บอลแบ่งร้อยห้าสิบนะนี่หลอดใหม่มาโอ้โห ด่างไม่ไหวนะครับนี่นะปีศาจแดงต้นนี้ร้อยห้าสิบบาทนะครับต้นนี้ร้อยห้าสิบบาทนะปีศาจแดงก็เป็นบอนที่อ่าใบแข็งแรงนะครับผมใบแข็งแรงนะใบแข็งแรงมากๆมาต่อกันนะครับ นะ เนตรนารีนะครับเนตรนารีนะครับนี่เนตรนารีสวยมากนะครับมันแบ่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะใครรับเนตรนารีเอาไปเลยนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเป็นบอนที่ อ่าโตช้าแต่โตมาแล้วสวยมากๆนะครับต้องให้เขาเลยนะเนตรนารีนะครับผมนะ นี่ต้นต่อมาเป็น ไม้รหัส บี นะครับเหลือต้นเดียวนะครับนะ เหลือต้นเดียวนะครับต้นนี้นะนะครับลูกไม้รหัส บี นะครับผมนะแบ่งอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะใครชอบก็คือรับได้เลยนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผม มีทองเศรษฐีนะครับนี่มาให้ดูก่อนนะทองเศรษฐีบอลเหลือ น่าจะเหลือต้นเดียวด้วยนะครับผมนะน่าจะเหลือต้นนี้ต้นเดียวด้วยนะครับผมทองเศรษฐีนะครับอ่ะมีมาแบ่งนะครับต้นนี้บอลขอเอาที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะทองเศรษฐีนะครับเป็นบอนที่โอ้แบบยิ่งโตยิ่งสวยนะครับบอกเลยว่า อ่าต้องเก็บนะครับต้องเก็บนะเนี่ยใครรอเวทเกตนะครับรอได้เลยนะราคาแรงมากนะครับใบละพันนะตอนนี้นะครับเวทเกตนะ นะเดี๋ยวบอลมาแบ่งนะหน้าสวยๆทุกต้นเลยอยากให้โตกว่านี้อีกนิดนึงนะครับนี่ แล้วมาแบ่งนะ เนี่ยหน้าสวยๆทุกต้นเลย บอนสีเวสเกตนะครับ แล้วก็มี ธิดาน้อยนะครับจะเป็นบอนบอนป้ายนะครับบอนป้ายนะอย่าบอลเอามาแบ่งนะครับตอนนี้คือไม้กำลังโตนะยังไม่ค่อยโตนะพุทธคุณนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวโตแล้วบอลเอามาแบ่ง นะครับเพื่อนๆในช่องนี้แหละฝากติดตามด้วยนะครับผมนะตอนนี้ไม้ ในตู้มีจำนวนไม่มากนะครับมีจำนวนไม่มากอ่ะต้นต่อมาเป็นแม่ฟ้าหลวงนะครับนี่แม่ฟ้าหลวง ต้นนี้เป็นเป็นไซส์แบบนี่น่าสวยมากนะครับต้นนี้นะมันแบ่งอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับแม่ฟ้าหลวงนะครับแม่ฟ้าหลวงเนี่ยใครชอบศิลาหุ้มทองนะบอลบอกเลยว่าเนี่ยบอลผ่าแผงได้อีกแหละ เดี๋ยวบอลให้ดูนะครับต้องเก็บได้ตรงหน้านะอันนี้เป็นสามสีนะครับผมนะตลาดอยู่ที่ใบละสี่พันนะครับผมนี่ แต่ต้นนี้คือบอลผ่าได้นะครับก็เหลืองขาวเขียวนะครับนี่เดี๋ยวรอลุ้นกันนะอาจจะมาแบ่งเพื่อนในราคาเบาๆนะ นะเดี๋ยวรอสักนิดนึงนะครับรอดูก่อน มาชมกันต่อฝั่งนี้นะเมื่อกี้บอลหยิบไม่ถึงนะครับผมมองไม่เห็นนะครับนี่ดาราประกายแสงนะครับเนี่ยเริ่มโตแล้วนะครับแต่ถ้ารับไซส์นี้บอลแบ่งให้สองร้อยห้าสิบบาทนะเปิดทุกหน้านะครับ เปิดทุกหน้านะดาราประกายแสงนะ นะพลาดไม่ได้เลยนะดาราประกายแสงคือคือสวยมากนะครับนี่มันให้ด้วย ต้นละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะนะครับ ดาราประกายแสงนะอันนี้ไม่แน่ใจว่าแผงเป็นใบลูกตาลอีกหรือเปล่านะปีศาจแดงนะแต่หน้าสวยทุกสวยทุกใบนะครับอันต้นนี้นะ อืม ใครรับต้นนี้บอลขอสองร้อยนะ ปีศาจแดงนะ นะครับปีศาจแดงนะอันนี้บอลถ่ายย้อนแสงหน่อยนะครับผมนะขออนุญาตถ่ายย้อนแสงหน่อย มาชมกันต่อนะครับอ่ามีไผ่สีสุก นะครับไผ่สีสุก โห อันนี้ใหญ่แล้วนะครับผมไผ่สีสุกต้นนี้นะขออยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับนะเป็นบอนที่ยังมีคนตามเก็บจำนวนมากนะครับบอนเหลือน้อยนะบอนเหลือน้อยมากๆนะครับนี่ไผ่สีสุกนะเอาไปที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับนะยิ่งโตยิ่งสวยนะบอนพวกนี้นะครับพิชชมพู นะครับใครชอบพิชชมพูนะเห็นบอกว่าราคาดีนะพิชชมพูนะ นี่ ใครรับพิชชมพูนะบอนแบ่งสองร้อยนะครับเอาไปที่สองร้อยพอนะครับผมไซส์นี้นะอยู่ในกระถางสี่นะครับแต่เลี้ยงง่ายนะครับเลี้ยงง่ายอย่าแป๊บเดียวก็โตนะครับพิชชมพูนะครับผมนะ แล้วก็มี ต้นนี้เป็น สุวรรณสอน บอลบอกเลยว่าเป็นบอนที่พลาดไม่ได้จริงๆนะครับผม ฟอร์มสวยใบแข็งแรงแล้วก็จัดทรงเองได้นะครับต้องให้เขาเลยนะสุวรรณสอนนะบอลแบ่งอยู่ที่สองร้อยนะ ใครรับสุวรรณสอนไม่ผิดหวังนะบอลบอกเลยว่าไม่ผิดหวังนะยิ่งเก็บเยอะยิ่งสวยนะครับยิ่งมีเยอะยิ่งสวยนะสุวรรณสอนต้นต่อมาเป็น นี่ดีกว่านะครับไก่สยามนะเป็นบอนทำยากอีกตัวหนึ่งนะครับนะบอนทำยากมากๆนะบอนแบ่งร้อยเดียวพอนะครับไก่สยามนะต้นนี้นะเปิดด่างมาแล้วนะครับนะไก่สยามนะเอาไปร้อยเดียวพอนะครับผม แล้วก็มีนะครับทวิภพนะ ทวิภพนะล้นกระถางแล้วนะครับผมนะหนึ่งร้อยบาทพอนะครับทวิภพนะครับผมนี่ ทวิภพก็เป็นไม้ที่อ่าทำออกมายากนะครับที่จะได้แบบว่าแจ่มๆนะที่จะได้แบบแจ่มๆนะ ไปชมกันต่อนะครับ ตู้นี้จะเป็นไม้กระถางห้านิ้วนะครับผม ห้าถึงหก นิ้วนะ นี่แต่ยังโตไม่มากนะครับผมยังโตไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะนะครับยังโตไม่ค่อยเยอะนะครับบอลให้ดูเผื่อมีอะไรมาแบ่งนะครับเผื่อมีอะไรมาแบ่งใน ในช่องของเพื่อนๆได้นะนี่ให้ดูก่อน อ่า Sunset Sky นะครับ เอาไปดีกว่านะ Sunset Sky นะครับผมนะอันนี้อยู่ในกระถางห้าเริ่มพุ่งแล้วนะครับผมนะนี่นะขอแปดร้อยเก้าสิบนะครับผมนะต้นที่หนึ่งนะครับ Sunset Sky นะแปดร้อยเก้าสิบนะอ่าต้นที่สองนะครับ Sunset Sky นะครับ แปดร้อยเก้าสิบนะครับ บอนสี Sunset Sky น่าจะอยู่อีกนานเลยนะครับผมนะเป็นบอนแบบเป็นบอน rare ที่แบบ สวยมากๆนะครับนะมีแบ่งสองต้นนะครับสำหรับ Sunset Sky นะ อ่าบอลมีหอคำหลวงนะครับหอคำหลวงอ่ะจะบอกเลยว่าบอลชอบลายเขาเหมือนลายไทยนะครับ ต้นแม่เขาสวยมากนะครับผมเป็นจอมยังสวยเลยนะครับเนี่ยนะครับสวยมากนะครับอันนี้ล้นกระถาง ห้าจุดห้า ด้วยนะบอลแบ่งอยู่แค่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับเนี่ย แล้วก็ต่างชาติชอบนะครับผมเก็บได้เก็บนะครับเนี่ยใครมีเป็นตู้นี่ยิ่งสวยเลยนะครับเนี่ย จะเป็นป้ายเหลืองแล้วก็เป็นลายไทยนะอันนี้ต้นที่หนึ่งนะสามร้อยห้าสิบบาทนะครับนะ มันมีแบบ ลายแบบเนี้ย นี่ ต้นที่สองนะ นี่นะครับ อันนี้ป้ายเหลืองเลยนะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมโหนี่สวยเลยอะ เข้มๆก็มีนะครับผมเข้มๆนี่ให้ดูก่อน เข้มๆอยู่ที่แดดนะครับยิ่งแดดดีๆยิ่งเข้มยิ่งชัดเห็นชัดนะแต่เป็นป้ายเหลืองนะครับนี่ สามร้อยห้าสิบนะครับ น่าจะแบ่งได้สี่ต้นนะครับสี่ต้นสี่ต้น นี่นะครับ หอคำหลวงนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนี่ คือใครชอบก็คือเก็บเลยนะครับผม อันนี้เป็น อะไรนะซับลุ่งโลดนะครับผมชมพูมาแล้วนะครับซับลุ่งโลดนะใครรับขอสองร้อยห้าสิบบาทนะอันนี้ไซส์ใหญ่นะครับผมขอสองร้อยห้าสิบบาทนะซับลุ่งโลดนะครับผมชื่อเป็นมงคลมากเลยนะครับซับลุ่งโลด นะกระถางใหญ่จะมีประมาณนี้นะครับ ตู้นี้นะครับมันมีโชคล่ำซัมพาสเทลนะ แม่เขาสวยมากเลยนะครับนะอันนี้ก็ออกมาเป็นสีพาสเทลนะ แต่เป็นต้นจอมนะบอลให้ดูก่อนนะ นี่ นะครับ อยู่นี่เลย นะครับ เนี่ยครับ แม่คือสวยมากนะครับอันนี้มันเป็นจอมนะครับเป็นจอมนะเป็นโชคล่ำซัมพาสเทลนะครับผมพาสเทลนะครับ แล้วก็เนี่ยเจอหลงมาหนึ่งต้นนะครับบอลเจอหลงมาหนึ่งต้นนะเพื่อใครรับนะครับขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอนะครับผมโชคล่ำซัมพาสเทลนะถ้าเอาไว้โดนแดดน่าจะสวยเลยนะครับเนะอันนี้มันอยู่มุมตู้นะครับผมนะ อันนี้ภูหินล่องก้า อ๋อภูหินล่องก้านะครับนี่ สวยมากนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอนะครับภูหินล่องก้านะครับเมืองลิกอนะครับไม้ประจำสวนมันบอกเลยว่า ใครเก็บเมืองลิกอนี่เก็บที่สวนบอลนี่เลยได้เลยนะนะต้นนี้ขอสองร้อยนะครับผมเมืองลิกอนะป้ายสวยมากนะครับ เมืองลิกอสวยมากนะ ปราสาทเพชรนะเออปราสาททองด่างนะครับต้นนี้ปราสาททองด่างนะไซส์นี้เอาแปดสิบบาทนะครับถ้าบอลมีไซส์ใหญ่ๆจะอยู่ร้อยหนึ่งนะไซส์นี้บอลขอแค่แปดสิบบาทพอนะครับ คือเป็นบอนที่แบบ ใช้คำว่าหือนะต้องรอโตนะเราจะเห็นความสวยนะ เทวีสุริยานะครับเอาหกสิบบาทนะครับเทวีสุริยานะครับเอาหกสิบบาทพอนะครับ ปีศาจแดงนะครับแต่ต้นใหญ่นะว่าจะไปขึ้นตั้งแม่แล้วนะต้นเนี้ยเนี่ยไม่ติดออกเป็นขาวเป็นแดงเป็นหลายๆสีเลยอ่ะอยู่ต้นเนี้ยนะ ขออยู่ที่ต้นนี้ขอสองร้อยนะเป็นไซส์ใหญ่แล้วนะครับผมไปขึ้นกระถางใหญ่ได้เลยนะครับปีศาจแดงนะครับนะเผื่อใครชอบนะแม่ฟ้าหลวงหน้าเข้มๆก่อนก็มีนะครับหน้าหน้าเข้มมากเข้มปัดเลย นะครับต้นนี้ขอร้อยแปดสิบบาทนะ ขอร้อยแปดสิบบาทนะครับหน้าเข้มปัดเลยอันนี้นะสวยมากนะครับนะมี ลูกไม้ บี แซด นะครับ บี แซด เขาจะให้บอนแบบว่าหลายสีมากนะต้องเอาไปลองเลี้ยงดูนะแล้วว่า เป็นสีน้ำตาลเป็นสีชมพูเป็นสีเขียวเป็นสีสนิมนะครับแบบ หลายสีมากนะครับอยู่ในต้นเดียวนะครับนะบอลขออยู่ที่สองร้อยนะครับผมสองร้อยนะขออยู่ที่สองร้อยนะครับสวยแบบ สวยไม่ไหว นะครับชอบมากๆนะครับผมก็จะเก็บไว้ หลายต้นอยู่เหมือนกันนะครับผมหลายต้นอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวไปดูกันต่อฝั่งนู้นนะครับว่าบอลมีแบ่งอะไรบ้าง ฝั่งนี้นะครับหู ผู้หินลองก้าหน้าสวยมากอ่ะ คือ สีเขาแป่นเลยอ่ะ สะดุดมากๆนะครับนะ คือเก็บเอาไปเลี้ยงกันดีกว่านะสวยจริงนะครับ มันเอาแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะมีไม่กี่ต้นเองนะครับผมผู้หินล่องก้านะ คือรับไปเลี้ยงเลยเพราะว่า สะดุดตาแบบมากๆเลยนะครับเปิดตู้มานี่คือ เห็นก็คือเด่นเลยนะครับผมสำหรับผู้หินล่องก้านะอ่าอันนี้เป็นศิราหุ้มทองนะครับแต่เป็นใบกลมๆนะ หน้าแปลกๆอยู่นะ ใบใหม่อ้าวติดเหลืองๆออกมาด้วยนะนี่นี่วัดให้ดูก่อนนะแต่ไม่รู้ว่า นี่นี่กระดูกแบบหืม ต้นนี้ขอร้อยห้าสิบบาทนะศิราหุ้มทองนะครับต้นนี้ อันนี้เป็นสวงอีสานนะครับเป็นออกม่วงๆนะที่สวนบอลจะออกเป็นหน้าออกแบบใบม่วงๆนะครับมันแบ่งต้นละแปดสิบบาทนะสวงอีสานนะครับผมนะเป็นไม้ที่ ไม้สวยอีกต้นหนึ่งนะครับสวงอีสานนะอันนี้เป็นต้นต่อมานะครับผมเดี๋ยวบอลขอดูก่อนนะสีธรรมโศกราช นะใครเก็บอยู่ใครตามเก็บนะไปร้อยเดียวนะครับสีธรรมโศกราชนะบอลมีมาแบ่งอีกแล้วนะขอหนึ่งร้อยบาทนะครับ สีธรรมโศกราชนะแล้วก็จะหาเจอแค่ต้นเดียวนะใครไวก็ได้รับนะใครไวก็ได้รับนะอ่าซับลุงโลดถ้าไซส์นี้บอลแบ่งอยู่ที่ร้อยเดียวนะ นะนี่ นะซับลุง ซับลุงโลดนะถ้าใครชอบไซส์นี้นะครับนะบอลแบ่งอยู่ที่ร้อยเดียวนะครับ นะเผื่อใครเก็บนะเพราะว่าเขาสวยอะยิ่งโตมันยิ่งพัฒนานะครับผมนะเขาจะสีเขาจะพัฒนานะนครชุมหน้าเข้มๆของที่สวนนะที่สวนบอลจะเป็นแบบหน้าเข้มปัดเลยนะครับ นะขอร้อยเดียวนะครับขอหนึ่งร้อยบาทนะครับนครชุมนะยังไงแล้วก็มีปราสาทเพชรปราสาทเพชรที่นี่เขาจะเป็นหลายสีมากนะบอลจะบอกเลยว่าจะมีทั้ง กัดเข้มแดงนะครับป้ายเขียวนะครับปราสาทเพชรเอาร้อยเดียวพอนะครับผมนะปราสาทเพชรเอ้ยต้นนี้น่าจะติดจองไปแล้วอ่ะโทษทีนะครับต้นนี้ต้นนี้เหลือต้นเดียว นะครับอ่ะ บอลเอาต้นนี้นะครับ เป็นเหมือนกันนะมีสีเนี่ยมีสีแดงนะครับนี่แล้วก็ป้ายเขียวป้ายเขียวนะครับ เหลือต้นนี้นะครับนะหนึ่งร้อยบาทนะครับโทษทีนะครับเมื่อกี้จะเอาของที่เขาจองมาปล่อยละ <laughs> อ้าวบอลบอกแล้วใครได้รับเก้าแต้มจากที่สวนบอลไปนะครับ คือโอกาสที่ จะเหมือนต้นแม่เขาเยอะมากๆนะครับนี่เห็นปะแดงแล้วก็เหลืองนะครับเก้าแต้มที่สวนนะสวยมากนะครับนะ นี่แดงแล้วก็เหลืองนะครับบางขอต้นนี้ขออยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะเก้าแต้มนะครับผมนะ เอาไปลุ้นสนุกสนุกกันเลยเก้าแต้มเป็นบอนสวยนะอันนี้เป็น เป็นทองสยามแต่เป็นไซส์ใหญ่อ่ะดูดิ คือสวยมากนะครับเกล็ดของเขานะ แล้วทำไมมันสวยอยู่ฝั่งเดียวเนาะ นี่ <laughs> ครึ่งหนึ่งนะ นะแต่ได้ลูกออกมานี่หรือว่าเขาค่อยเปิดหน้าบอลก็ไม่รู้นะต้นนี้เอาร้อยห้าสิบพอนะครับนะแต่ละต้นมันไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กด้วยนะครับผมนะแล้วแต่ขนาดใหญ่ขนาดเล็กด้วยเนาะ ขึ้นอยู่กับหน้าไม้นะครับไม้ทุกต้นนะครับผมนะมีเลี้ยงไปเรื่อยๆเขาก็จะสวยสวยออกมาทุกต้นนะครับสวยมาทุกต้นนะเนี่ยบอลชอบนะหยกสุริยะนะเหลือ เหลือสองต้นนะครับ ต้นนี้น่าจะแบ่งได้เพราะอีกต้นหนึ่งบอลจะตั้งแม่นะนี่ อ้าวเหลือสามต้นนะบอลแบ่งให้ได้นะ เนี่ย ป้ายมาสวยมากนะครับต้นละสองร้อยนะคือเอาไปขึ้นกระถางสิบได้เลยนะเนี่ย ไซส์ใหญ่มากนะครับแล้วก็เวลาเขาโดนแดดมากๆนะสีเขาเปลี่ยนไปอีกต้นหนึ่งเลยนะ นี่ นะครับ ต้นละสองร้อยนะหยกสุริยะนะเหลือสองต้นเองนะครับ แล้วก็ต้นเนี้ยที่บอลได้ลูกกาบเหลืองนะครับ ต้นนี้เป็นเพชรกลางบ้านนะครับนะ เพชรกลางบ้านนะครับ อันนี้เขาด่างนะ <laughs> เขาด่างนะครับผมนะเขาจะค่อยๆเปิดมานะต้นนี้ขอสองร้อยนะเพชรกลางบ้านนะหมดแล้วนะครับหมดแล้วหมดแล้ว นะครับเป็นบอน ที่คนเก็บเยอะเหมือนกันนะครับเพชรกลางบ้านนะอันนี้เป็น ศิราเพชรแผงนะครับแต่อันนี้ป้ายน้อยนะบอลให้ร้อยห้าสิบบาทพอนะครับปกติจะขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะแต่อันนี้คือป้ายนะครับแต่ป้ายน้อยนะเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ครับนะ มี โอ้โหอันนี้บอลบอกเลยว่าทำยากนะรัศมีจันทร์แต่ต้นเนี้ยคือเขาไม่ป้ายนะ ต้นเนี้ยเขาไม่ยอมป้ายนะ เนี่ย อืม ไม่กล้าขายนะครับผมเนาะไม่รู้ว่าออกมาจะเป็นแบบไหนนะเนาะรัศมีจันทร์นะครับไม่ป้าย นะครับมีดาราเขียว อันนี้น่าจะเป็นดาราเขียวโอ้เขียวจริง นะเขียวมากนะเขียวปึ๊ดเลยนะเอาร้อยเดียวนะครับใครชอบดาราเขียวนะเอาไปเลี้ยงนะถ้าเปลี่ยนกระถางยังไงก็พุ่งนะครับผมนะบอลไม่มีเวลาเปลี่ยนนะครับผม ตู้นี้ดีกว่านะครับนี่เนี่ยชอบมากนะครับเวลาเป็นดงแล้วอื้อหือ พรพุทธะนะครับหมดไปแบบเป็นล็อตๆเลยนะครับผมนะมีคนรับไปเยอะมากนะครับนะบอลแบ่งอยู่แค่แปดสิบบาทหรือเปล่า เนาะ คือแบบไซส์แบบไซส์ใหญ่แล้วก็ เนี่ย ใครรับไปเนี่ยเนาะเป็นกอกอนี่คือสวยมากนะครับแล้วก็ได้ลูกเหลืองๆด้วยนะ นะพรพุทธะต้นละแปดสิบบาทนะ คือเป็นไซส์ใหญ่เลยนะครับบอลเต็มใจห่อให้เต็มเหนียวเลยนะครับแบบขึ้นกระถางใหญ่ๆให้เลยนะครับผมนะขึ้นกระถางใหญ่ๆให้ นะครับเนี่ย นครชุมเนี่ยครับ มันบอกเลยว่านครชุมที่สวนบอลมันจะเข้มๆอย่างเงี้ย นะ เข้มๆแต่เนี้ยต้นใหญ่นะ ขอร้อยห้าสิบบาทนะครับขอร้อยห้าสิบบาทนะดูดิ แบบต้นไซส์เบิ้มเลยนะครับผมต้นใหญ่มาก นครชุม นะ อันนี้เป็น ลูก ลูกปลาลูกศิลาเพชรนะครับลูกศิลาเพชรแผงนะอันนี้ดูดิ ออกมาเป็น ป้ายขาวเฉยเลยนะครับผมลูกศิลาเพชรแผงนะใครรับขอร้อยห้าสิบบาทนะครับขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ อ่าเป็นลูกศิลาเพชรแผงนะครับผมนะเผื่อใครไม่ทราบนะเป็นลูกไม้นะครับ นะเป็นลูกไม้ ต้นนี้เป็น ทรัพย์มหาศาลนะครับผมอันนี้ด่างนะครับใบนี้ด่างแต่ใบเขาแข็งแรงนะครับผมใบเขาแข็งแรงมากๆนะมันแบ่งอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะทรัพย์มหาศาลนะอันนี้เป็นไซส์ใหญ่นะ ทรัพย์มหาศาลเป็นบอนที่ที่สวยนะครับเป็นบอนที่สวยนะ ณนนท์นะครับณเมืองนนท์ นะขอดูก่อนว่าใบช้ำไหมนี่ อืมใบช้ำน้ำนะ ปีศาจแดงบอลก็มีจำนวนนะครับผมนะตัวแผงก็มีนะครับปีศาจแดงนะตัวแผงๆนี่นะครับ นะอันนี้ก็จะแผงเป็นหน้าขาวนะ จะแผงเป็นหน้าสีขาวใครยังไม่มีนะครับหน้านี้นะหน้าแดงก็จะเป็นสีแดงเลยนะครับนี่อันนี้หน้าแผงนะนะตัวนี้บอลแบ่งอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับนะ เป็นอยู่ที่หน้าไม้นะครับผมเป็นอยู่ราคาอยู่ที่หน้าไม้นะนะคือ ความสวยนะครับความสวยนะอันนี้เป็นสบายแพรนะครับเป็นตัวแผงอีกแล้วนะครับตัวจริงเขาจะเป็นสีแดงดำนะครับสบายแพรนะหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทสบายแพรนะครับ โอ้ตู้นี้ก็จะมีประมาณนี้นะอย่าไปรับชมตู้ต่อไปนะครับ มารับชมกันตู้นี้จะเป็นไม้แบบว่าไซส์แบบ อ่าใหญ่นะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับผมใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะ บอนตู้บอนเบียดมากนะครับแหลมสิงนะครับเป็นบอน ใบแบบยาวนะครับเป็นบอนใบยาวนะแหลมสิงนะครับนะสองร้อยบาทนะ สองร้อยบาทนะครับแหลมสิงนะครับโหเป็นบอนที่แบบว่า เบียดกันแน่นมากเลยนะสงสารน้องเลยนะครับผม <laughs> นะอันนี้เป็น เหมือนเลกาซี่นะครับแต่ไม่ใช่นะบอนว่าน่าจะเป็น ดาราป้ายเขียวจริงๆด้วยครับเหมือนเลกาซี่มากเลยอะต้นเนี้ย นะครับ เอาร้อยหนึ่งพอนะครับผมหนึ่งร้อยนะครับเป็นดารานะครับผมนะ อันนี้ก็ ทองสยามนะครับผมทองสยามโอ้ต้นนี้สวยมากทองสยามนะครับนะ ต้นนี้ขอสองร้อยนะครับทองสยามนะยิ่งโดนแดดดียิ่งสวยนะครับทองสยามนะครับ มี นะแหลมสมิลานะครับเหลือต้นเดียวนะครับมันแบ่งต้นละร้อยนะครับแหลมสมิลานะเนี่ยเขาจะเริ่มกัดชมพูโอรสนะครับนะเป็นบอนที่สวยเลยทรงสวยด้วยนะครับแหลมสมิลานะนี่นะครับ มีหนึ่งต้นเองนะครับผม น่าจะเก็บไว้ตั้งแม่มั่งละเพราะว่าแบ่งออกหมดเลยนะครับแบ่งออกหมดเลยนะครับยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องนะเผื่อเพื่อนๆท่านไหนสนใจต้นไหนอีกลองทักมาหาบอลได้นะครับผมนะที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง แปด สอง เจ็ด ห้า สอง นะ ไอ ดี ไลน์ Blackball เก้า นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ